ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ผมจะมาติดตั้งตัวท้ายสั้นกลไกนะครับผมกับตัวนี้เลยก็จะเป็นตัว Yamaha MT-07 นะก็ตัวนี้จะเป็นตัว Gen สาม นะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูนะ Gen สาม มันก็จะเป็นหน้าตากลมๆอย่างนี้นะก็บอกไว้ก่อนเลยว่าถ้าเป็นตัว Gen หนึ่ง กับ Gen สามเนี่ยจะสามารถติดตั้งได้เลยนะครับผมสำหรับตัวท้ายสั้นกลไกนะแต่ว่าถ้าเป็นพวก Gen สองเนี่ยมันจะต้องใช้ตัวขายึดเหมือนของตัว ศูนย์เก้า นะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ดูดีกว่าอันนั้นผมทำคลิปติดตั้งไว้ให้ดูแล้ว ก็ขอดูตัวงานท้ายหน่อยครับผม อ่าแล้วตัวนี้เนี่ยมันมีคุณสมบัติยังไงบ้างครับ
อ่าจะเป็นกลไกนะครับ พับเข้าออกตัวนี้นะครับ กดพับเข้าออกอ่าตัวนี้จะเป็นสี powder coat กันสนิมนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อ่าครับผมก็เดี๋ยวมาให้ช่างหนุ่ยเขาติดตั้งให้ดูกันเลยดีกว่านะครับก็ก่อนทำการติดตั้งตัวท้ายสั้นของรถทุกรุ่นนะเราก็ต้องถอดตัวท้ายเดิมก่อนนะครับผมตัวนี้ผมก็ถอดมาให้ดูแล้วนะแล้วถ้าเราอยากจะถอดเองเนี่ยมันต้องถอดตรงไหนบ้างครับ
อ่าถอดเองนะครับ เริ่มจากการถอดเบาะคนซ้อนออกนะครับอ่าถอดเสร็จจะมีน็อตหกเหลี่ยมล็อกเบาะคนซ้อนเออเบาะคนขับสองตัวนะครับ ตรงนี้
อ่าก็จะเป็นรูตรงนี้เลยนะครับ
อ่า ใช่แล้วเราก็ไขน็อตสองตัวนี้ออก แล้วก็เปิด ถอดเบาะคนขับออกนะครับ แล้วก็จะเจอตัวน็อตแฟริ่งด้านข้างนะครับ จะมีอยู่ตรงนี้ ตรงนี้นะครับหนึ่งตัว แล้วก็มาไล่มาสองตัว สามตัว สี่ตัว แล้วก็ห้าตัวนะครับ ตัวนี้อ่าแล้วจะมีตัวกิฟข้างล่างอีกนะครับสอง สองตัวนะครับ สองตัวนี้อ่าจะเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับ
อ่าก็โดยรวมก็จะถอดน็อตประมาณสิบตัวนะครับผมพร้อมกับกิ๊บอีกประมาณสองตัวนะครับ
อ่าถอดเสร็จแล้วนะครับ ให้เราดึงนะครับ ดึงออกอย่างนี้นะครับ
อ่าไอตัวนี้มันก็จะเป็นแค่สลักล็อกใช่ไหมครับถ้าเอาน็อตออกแล้วก็สามารถดึงออกตรงๆนะ
ใช่ครับ อ่า
ตัวนี้ก็แบบดึงเป็นแนวตรงออกได้เลยนะครับผมไม่ต้องแบบว่าสไลด์ขึ้นหรือลงนะ อ่าแล้วเราก็ทำอย่างนี้ทั้งสองข้างเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับอ่าเวลาเราถอดเฟลลิ่งด้านข้างนะครับ ให้เราจับตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ จะเป็นเฟลลิ่งอ่าตัวท้ายนะครับตัวนี้
อ่าตัวนี้ก็จะเป็นพวกแผ่น undertail ด้านท้ายนะ
อ่า
อ่าแล้วพอถอดออกมาก็จะเป็นรูยึดเดิมอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ จะเป็นจุดยึดเดิมสี่รูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ แต่เราจะไม่ยึดตัว จุดยึดเดิมนะครับ เราจะยึดสองรูนี้นะครับ
อ่าเราจะยึดเป็นสองตำแหน่งนี้แทนนะครับเพราะว่าไอตัวสี่รูตัวนั้นถ้ายึดแล้วตัวท้ายมันจะอ้าออกแล้วก็ไม่สวยนะ
อ่า
อ่าตอนติดตั้งก็แนะนำให้ใช้เป็นบูทนะครับผมเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าตัวนี้ก็จะแทงจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูไอ้รูที่ผมบอกนะจะเป็นไอ้สองรู ที่อยู่ข้างๆตัวรูของท้ายเดิมนะตัวนี้แทงมาแล้วก็ยึดตัวเมียได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ยึดตัวเมียได้เลย
อ่าตัวนี้ก็แนะนำให้ใช้เป็นประแจแหวนอย่างนี้นะครับผมล็อกไว้แล้วก็ไขจากด้านล่างนะมันจะติดตั้งได้ง่ายกว่านะครับผม นี่เราก็ยึดแค่สองตำแหน่งได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ยึดสองตำแหน่ง ถ่ายแล้วเหรอ
อืม
อ่าเวลาติดท้ายนะครับ ยังไม่ต้องล็อกแน่นนะตัวนี้ เพราะเพราะว่าเราจะใส่ตัว Undertail ตัวล่างก่อนนะ
อ่าตัวนี้เราก็ต้องสอดขึ้นอยู่ข้างบนตัวท้ายอย่างนี้ก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อ่า
อ่าอันนี้ก็เป็นข้อแนะนำอีกข้อหนึ่งนะครับผมพอใส่อย่างนี้เสร็จเราก็ประกอบคืนได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ประกอบคืนได้เลย
อ่าอันนี้เราก็ยึดแน่นคืนได้เลยนะครับผมอ่าอันนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมมันก็อยู่ลักษณะประมาณนี้เลยก็ตัวท้ายกลไกนี้ใช้งานยังไงครับ
ใช้งานนะครับ จะมีสลักพับกลางเข้าออกนะครับ ตัวนี้ ให้เรากดปึ๊บแล้วก็พับได้เลย
อ่าตัวนี้ก็จะเป็นสลักล็อกนะครับผมก็คือไม่ใช่แบบเป็นแบบเหมือนพวกแม่เหล็กนะที่พับแล้วจะเป็นแม่เหล็กดูดอันนี้ก็จะเป็นตัวสลักกลไกล็อกนะอ่าตัวนี้มันจะแน่นหนาไหมครับ
อ่าแน่นหนาแน่นอนนะครับ เดี๋ยวดึงให้ดู
อ่าอันนี้ก็คือดึงจนรถโยกแล้วนะครับผมท้ายก็ยังไม่ตกนะแล้วเวลากางออกล่ะครับผม
กลางออกกดตัวเดิมนะครับ ตัวนี้ กดแล้วก็ปล่อยเลย
อ่าตัวนี้มันก็จะเป็นตัวสปริงทั้งพับเข้าและกางออกนะครับผมก็เวลากดกางออกก็จะมีสปริงเด้งออกมาแบบเมื่อกี้เลยนะครับก็สำหรับ ตัวท้ายสั้นตัวนี้นะราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นพวกตัว Gen สองเนี่ยจะเริ่มต้นที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมก็สำหรับใครที่สนใจก็ inbox หรือว่าทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวทางร้านจะทักไปนะครับผม